แจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดสำหรับข่าวดีในกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 3 กลุ่มเปราะบางนี้นะคะ จะได้รับการปรับเพิ่มเบี้ยในปี 2567 ในส่วนของการจ่ายเงินเดือนแบบถ้วนหน้ารับสูงสุดอยู่ที่ 1,200 บาท และจะมีการปรับเพิ่มใน 3,000 บาทในอนาคตแน่นอนแบบถ้วนหน้าทั่วประเทศ ส่วนรายละเอียดนะคะ มีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในช่องว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ และจะได้รับการจ่ายเงินจริงหรือไม่ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุ หลายคนก็อยากจะรู้ว่าข้อมูลนี้นะคะ เป็นเรื่องจริงหรืออย่างไร วันนี้ทางช่องได้ติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศหลังจากที่มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร เรื่องของการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หากมีการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่จะมีการปรับเพิ่มเป็น 1,200 บาทแบบถ้วนหน้า และจะมีการปรับเพิ่มเรื่อยๆ ขึ้นจนเป็น 3,000 บาท แบบถ้วนหน้าได้ทุกคนนะคะ ซึ่งล่าสุดก็ติดตามข้อมูลข่าวสารที่มีการแชร์มาจากเพจสวัสดิการทันข่าวนะคะคุณผู้ชมก็บอกต่อถึงในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุให้ได้รับเงินแบบถ้วนหน้า ซึ่งในส่วนของการบอกต่อตรงนี้นะคะ ในกลุ่มผู้สูงอายุสิทธิสวัสดิการถ้วนหน้าเด็กผู้สูงอายุผู้พิการ ซึ่งจากข้อมูลดังกล่าวนะคะ ทางช่องก็ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะ คุณผู้ชมก็อ้างอิงจากแหล่งข่าวเพจสวัสดิการทันข่าว ออกมาแจ้งข่าวแล้วก็แชร์บอกต่อในเรื่องของกลุ่มผู้สูงอายุไม่ต้องรอถึงปี 2570 ซึ่ง 1 ปีแรกที่เป็นรัฐบาลในส่วนของพรรคก้าวไกลปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุทันทีค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนงานรัฐบาลพรรคก้าวไกลในปีแรกนะคะ ก็คือสิทธิสวัสดิการถ้วนหน้า เด็กผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการ ซึ่งถ้าหากทำได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์แรกแล้วก็เป็นครั้งแรกของสวัสดิการพี่น้องประชาชนคนไทยที่ได้รับแบบเท่าเทียมกันแบบถ้วนหน้า ไม่ต้องดูในเรื่องของฐานะ ไม่ต้องพิสูจน์ความจน ขอให้เป็นเพียงคนไทยสัญชาติไทยอายุตามเกณฑ์ก็สามารถรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทุกช่วงวัยได้ ซึ่งในส่วนของแผนในการดำเนินการนะคะ ถ้าหากพรรคก้าวไกลได้จัดตั้งให้เป็นรัฐบาลจริงๆ แล้วก็รับรองการเป็นรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว แผนการพัฒนานโยบายในการบริหารประเทศนะคะ แผน 1 ปีแรกทำทันทีก็คือพรรคก้าวไกลจะเข้ามาจัดสรรงบประมาณในปี 2567 ให้สวัสดิการถ้วนหน้าของเด็กผู้สูงอายุและก็ผู้พิการค่ะซึ่งรายละเอียดก็มีดังต่อไปนี้นะคะ ของขวัญเด็กแรกเกิดทุกคนเนี่ย 3,000 บาท ค่าคลอดบุตรไม่จำกัดจำนวนครั้ง แล้วก็ปรับเงินเดือนเด็กแรกเกิดเป็น 1,200 บาทต่อเดือน โดยในส่วนของเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปีค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ปรับขึ้นในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุ 1,200 บาท ตั้งแต่อายุ 60 ปีขึ้นไปเท่าเทียมกันทุกคน แล้วก็ในส่วนของกลุ่มผู้พิการ 1,200 บาทด้วย แต่ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ จะมีการปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการจะทยอยปรับขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีจนถึง 3,000 บาทภายในปี 2570 ค่ะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากพรรคก้าวไกล และขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจสวัสดิการทันข่าวนำข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม อย่างไรก็ต้องรอต้องลุ้นนะคะ แต่ที่แน่นอนได้แน่ๆ คือวันที่ 9 มิถุนายนนี้ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เงินผู้พิการ แล้วก็ในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะมีการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางตามตารางที่แจ้งออกมาแน่นอนค่ะ รับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาท นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ